คลิปนี้ใน Nicha Games <laughs> คลิปนี้ตลกจังเปลี่ยนดูคลิปอื่นดีกว่า หุยคุณยายเกนนี่น่ากลัวจังเลยอะ ขึ้นมามาเลยอะออกมา น่ากลัวน่ากลัว ฮะ ฝันไปเหรอเนี่ย <laughs> ฝันฝัน อือกดป๊อปเอ็ดสนุกจังเลยปึ๊บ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  <laughs> เฮ้ยสนุกจนอยากจะนอนดูเลย <laughs> โอ้เมื่อไหร่ยายจะมาสักทีเนาะ อ่านหนังสือนี่มีประโยชน์จริงๆฉันต้องอ่านแล้วก็ไปบอกลูกไปสอนลูกต่อ <laughs> ทีวีช่องนี้ตลกมากเลยอะฮ่าฮ่าฮ่า หิวจังพี่คะพี่หิวไหมอะ เหมือนกันน้องพี่ก็หิวไปหาอะไรกินกันไหม ได้สิคะพี่ไปกันเลย พี่คะ อะไรจ๊ะน้องทิก้า อัมไปบอกตาสิคะตาจะมีอาหารให้พวกหนูกินกันก็ได้แล้วก็พี่ด้วยแหละ โอเคสิคะ ตาคะตา อะไรเหรอจ๊ะหลอน เอ่อมีอะไรกินบ้างไหมคะ แล้วยายอยู่ไหนอะคะ อ๋อ ถ้าหิวเหรอ ใช่ค่ะหิว ได้อยู่แล้วนี่ไงจ๊ะหลานกินไปเลยนี่ของหนู น้องนิชาค่ะตาขอบคุณค่ะ นี่ของที่ก้ากุ้งทำที่ก้าไม่ชอบกุ้งเอาเต้าหู้ได้นะจ๊ะ อืมไม่เป็นไรหรอกค่ะกุ้งก็มีประโยชน์เหมือนกันหนูก็กินได้ค่ะ ใช่ น้องเอากุ้งพี่ก็เอาเต้าหู้ก็ได้ ฮ่าฮ่าหลานนี่กินอร่อยเลยจ้ะนะ ฮ่าฮ่ายำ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 อร่อยสุดๆเลยน้อง ใช่ค่ะ ตา ซื้อจากที่ไหนเหรอคะ ฮ่าฮ่าก็ร้านใกล้ๆบ้านนั่นแหละ เหรอคะเตันตา ใช่จ้ะร้าน <laughs> ร้านจ้ะร้านจ้านิชาทีก้านิชานิชายายมีของขวัญให้ เอ้ยไม่ใช่ทีก้าจ้า อะไรเหรอคะคุณยาย อะไรเหรอคะคุณยายของหนูเหรอใช่จะทีก้าอะเอาไป เย้ค่ะบุญค่ะมันคืออะไรเอ่ย เปิดดูสิจ๊ะหนูเปิดไม่ได้ค่ะ อ้าวกุญแจจะร้านกุญแจอันนี้ไว้สำหรับ ไขอันนี้จ้ะแล้วยายหามาจากที่ไหนอะคะ เปิดดูก่อนสิจ๊ะคลิกคลิก <gasps> ว้าว มันคือกล้องเหรอคะ <laughs> ใช่สิจ๊ะหลาน เปล่าจ้า ให้ทีก้านั่นแหละ กล้องกล้องสวยจังเลยค่ะคุณยาย คุณยายหามาจากที่ไหนเหรอคะ อ๋อทีก้าเหรอ เอิมคุณยายนะจ๊ะ หาจากในห้องเก็บของน่ะ ของเก่าหนูไม่เอาหรอกค่ะ หาไม่ใช่หรอกมันเป็นของใหม่ ยายเพิ่งซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเอง หนึ่งเดือนที่ผ่านมายายซื้อมาให้นะ มันไม่ได้เก่ามากอะแต่แค่ยายใส่ในห้องเก็บของ จริงเหรอคะยายเย่ โอ้ยายปวดฉี่จังเลย ทีก้าชอบใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวลองถ่ายกันดูนะ ถ่ายรูปทีก้ากับนิชาเดี๋ยวยายถือถ่ายให้ ค่ะ เดี๋ยวยายปวดปัสสาวะ เดี๋ยวขอยายไปปัสสาวะก่อนนะ ค่ะ ค่ะ เอ๊ะตาลืมอะไรนะ โอ้ นี่ไงในตู้นี้ ลืมหยิบแอปเปิลแล้วเซอร์ของปลอม ทีก้า ฮะ อะไรเหรอคะพี่ ขอยืมใช้หน่อยสิ ขอลองใช้หน่อยว่ามันจะถ่ายได้จริงไหม พี่ <gasps> นิชา ทำแบบนี้ได้ยังไงเอาของหนูทำไม อะไรทีก้า พี่ไม่ได้เอาของหนูนะ ไม่กล้องนี้เป็นเป็นของหนูของพี่ ของหนู ของพี่น้องก็ควรจะแบ่งให้พี่บ้างหรือเปล่า แต่ยายบอกมันเป็นของหนูนะคะยายให้หนู แต่เราก็ต้องแบ่งกันบ้างหรือเปล่ากล้องอ่ะหนูจะถ่ายให้ กล้องอ่ะมันมีแต่รูปทีก้าเลยเหรอไงแบ่งให้พี่บ้าง ไม่เอาค่ะต้องเป็นของหนูก็ยายบอกนี่คะ เป็นของพี่ของหนูของพี่ของหนู แล้วน้องก็ต้องควรแบ่งบ้างหรือเปล่าไม่ใช่มาทำแบบนี้เป็นหลายรอบแล้วนะ แต่ก็แต่ก็ยายอะให้หนูอะแล้วพี่จะเอาได้ไงพี่ขโมย รู้เปล่าพี่ขโมยของหนู น้องอะ ไม่ของหนูแหละของพี่แบ่งให้พี่ใช้บ้าง เอ้าร้านทำเลยอืม โอ้ยเบื่อจังเลย สองคนนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว หวังว่าได้หมดแต่ดูหลานสองคนทะเลาะกันอะรำคาญเหลือเกิน อยากจะย้ายบ้านแล้วเนี่ย อืม โอ้ อืมงอนแล้ว ของหนู เอาไป เฮ้า โอ้ ได้ค่ะ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะบ๊ายบายของเฮ่ของหนูอะ ได้เรื่องอีกแล้ว